เสือสาวตำน้ำ
ตำส้มตำใส่เกลือ
ใส่ซะเยอะด้วยนะ มีแต่เม็ดเลยค่ะ
ครกที่สองค่ะ
อร่อย
ครกแรกเททิ้ง
ไอ้โคกเล็กอร่อยมาก
ครกแรกเททิ้งนะคะ เรื่องจริงอุ้ยไม่ได้ถ่ายคลิปไปดูตอนเททิ้ง
อร่อยเกิน
ไม่ตำครกที่สอง
ก็ปูออกมาแล้วเหรอ
ยัง
ไอ้หนู
มันแข็งไหนอยู่นะช่องฟิต
แนนนี่หมูเด้งนี่นี่นี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเอ้ยเด้งหมูเด้งหมูเด้งเอ้ยหมูเด้งหมูเด้ง
อืม
อร่อยไหม
ผักสราผักสราจับเกิดกระร้อนไหม
กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเมื่อกี้เองมันจะ
แกเอ้ย
ไม่อร่อย
อร่อยนะ
ซุปจะจ้อยว่าน้ำซุปเวียบงจิน
เยอะเกิน
มันพลาดตั้งแต่โคกแรกแล้วนะ
บอกจิน
นะมันล้างล้างครกแล้วนะล้างครกแล้วมันเลยไม่มาอร่อย
โนเอ็นจำตีมามาไหม แต่ตอนเรา
ถ้าครกแรกเมื่อกี้อร่อยอยู่อันเต็มบัญชีเต้
จับเลย
ไม่ได้ไอ้นี่
โอ้ยกินข้าวมาหันแล้ว
กินเล่นๆเอามานั่งถ่ายคลิปให้เบิ้
ก่อนมานาง
โอ้นะคนกินหลายๆใช่ป่ะ
ง
อืม
เออ
อืม
มันจะอร่อย
ปะตรงนี้น่ะนี่
มีนะ
จ้า
โอ๊ย
เออมีนาบ่บนมีนาเลย
สะเอกก็ได้ตัว
ได้สตอมากินนะ
จะต่อถ้าใหญ่ใหญ่ตรึโอ้ยสว่างรถเคยทำแต่บัตรสว่างบ่
ถูกไหมเอา
มา
เอาเลย
อบอบแค่เนี่ยแค่ช่วงแป๊บแล้วบ่เนาะ
ใส่อันนี้เยอะเยอะเกินนะเส้นเยอะ
แล้วมันดูด
อันนี้นู่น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 
มันแสบ ใส่เส้นเยอะบอกเหมือนในฝนมาก
อืมเส้นมันเยอะ
อืมเนาะ
ยิงด้วยแหละเราเสียร้ายสุดแหละ
อืมหมดอยู่ดีแหละ
โอ้ยมันชอบเลย
อืมนะคนเอ๊ะ
ทำเตันบานสีก๋วยเตี๋ยวเตันบานสีใบมันจะอยู่บ้านมาสิ
อืม
จะนู่บ่าย
แบบพิมพ์นะ
วิได้สตรอมาจากไหน
ถ้าใหญ่ตรึอ้อยเนี่ยใหญ่ตรึอ้อยใบเลยนะใบเอ้ยบุญกี่ใบเอาใหญ่ม่วน
มาเลยค่ะ
แบบ
เล่นนะหนึ่งเอ็เลย
ยกตัวหน่อย
ก่อนมะนางซื้อๆน่ะ
นั่งซื่อๆ
นายเป็นกำลังใจอ่ะ
เออ
นั่นนี่ก็เป็นกำลังใจ
อืม
กินแต่ส้มตำมันไม่อิ่ม
แต่ส้มตำหรือตำปูเนี่ย
ก็อย่าง
ใช่เหรอ
ปูอะไรอะ
ฮะ
เดี๋ยวจะตำเมี่ยง
เสร็จให้สระสระอ่ะมา
เดี๋ยวจะทำเมี่ยงขนินเมี่ยงกระถิน
มา
แกนี่คือดักเคลียร์สิน้ำพริกดาวปลาน้ำปลาหวานแต่กันนะโอ้ยสิยังไง
เออจำเนียงโอน
คือใส่
เฮ็ดเองนี่แหละเจ๊เคยหอมเจียวนะ
เขายังไงวะเขาเห็นว่าเขาเป็นเลย
ลวกอย่าจิ้มโอ้ยลวกอย่าจิ้มได้เนี่ย
โอ้ยกินบะพริกคำละหน่วยยังบ่เผ็ดกินไปคำละสองหน่วยก็ซื่อๆอยู่
นี่ไงเนี่ย
อืม
พริกทอดนะ
อืม
น้ำพริกแล้วเคี่ยวน้ำตาลปี๊บ
ใช่ไหมคะ
จิ้มสิเด้
น้ำตาลปี๊บกับ
อืม
น้ำปลาแค่นั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ย
มะขามเปียก
เลยจำเนียง ปรับนาเนี่ยแบบนี้
ซีจะยื่นพวกมึงนอนกินจะซี ก็จะกินไม่เป็นละ
ใจบอกดำเจ็ดสิ
มันปลาหวานนะ
เออเออกินไม่เป็นละถ้าเออกินกับน้ำพริกกินเป็นเลยแก
มันติดจานกันเคยมัว
มีหลายขั้นตอนเนาะนานปลาทูล่ะไอ้ล่ะเนาะแว
มัน
หยิบหยิบสิ
ต้องมาเจียวหอมเจียวกระเทียม
เออ
ทอดพริกอีกมัน มันหลายขั้นตอน
นี่เลยอย่างหลายขั้นตอนอยู่เวลากินกันมันก็หลายขั้นตอนด้วยนะกินยิงอย่างที่แต่ที่ไม่ยิงแต่ไอ้นี่ปลาทูปีดู
เชี่ย
สีน้ำปลาหวานลิงสีลิงลิง
มันชอบกินกับ
อืมอืม
ปลาดุก
ไปจานบนนางจานเอามุกด้วยนี่
เออมาพิมพ์เอาเนี่ย
อืม
นายยายสริน
พี่พักด้วยอ่านะพิมพ์มามา
พัฒนาบ่
จะไม่กินหมดจะผัก
อ้าว
សល់ទៅមើល
น้ำแรกๆเห็นมันดำๆสวยด้วย
น่ะ
อืมสวย
โอ้ย
ដៃក៏ល្អផងមើលណបេក
ประกบมา
មក
กินแกะเธอปุกเกอ
គឺការអឺ
โอ้ยบองกีมาคือ
គាត់ការ មក មកធំធំ
อ่ะไม่เดี๋ยวเธอรุ่ยแล้วบอกไปนะ
ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละหลังคาเหมือนแต่เอียงนั่นแหละ
អឺហេតុ ក៏ហ៊ី
อืม
สองชั้นบอก
ไม่ได้อยากเห็นกี่อ้อยมือมือตัวอย่าง
พุทธเจอประเทศบ
ยงวิชันบ่กี่กระทาเธอ
บถนัด หลังคาคือแต่เอียง
มันปรังโอ้ปรังกี่ใจใหญ่ไทยเนาะใหญ่พอเคลียงเงยเตอกี่ใหญ่ไทยไหม
វា ចេះហើយ
เขาอยู่นี่ตลอดมั้ง
អឺ
อืมกี่ทากินนอกประเทศไทยตลอด
ចេះហើយងាយស្រួលអញបើអញគិនបើនៅ5ឆ្នាំអញយកប្រាំងហ្នឹង
อืมแม่ใหญ่บางคนเนี่ยเนี่ยใหญ่ใจเราใจโยมมาเด้ไม่ต้องใจใจกล้าต่อเธอจอเจ๊นะมือเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตามที่มือเองต่อเธอเตียนกุยกุยตรงกุยแบบแบบวันเสาร์อาทิตย์แกเนิ่มไปกุยแบบธรรมดานะมาที่ไอ้เงินตัวที่
มือแนนแนนมาแนบกับพี่
ឃើញឃើញស្រុកណាមួយនិយាយបែបនេះអញមកចេះ
ดีกว่าจะคำสองคำกับสีเศร้า
กินกับกระเฉดก็อร่อยอยู่
อืม
จะได้เรา
แต่เสียดายเอาไว้กินเมี่ยง
ตะหน่อยมีปะขับตะหน่อย
ហៅខាត់មករក អញ
แต่เสียดายไว้กินเมี่ยง
អីស្ដាយស្បកហើយចេះ ហើយទៅ
มองมันโอ้เดินสเปียเลยเพื่อไปเกิดแล้วยิงแบบมึงกันเนาะ
ไม่ เราจะไงลอง
โอ้มันเช็ดอันนู้นนะเช็ดไอ้ตึกอันนู้นต่างหาก
เด้ประเทศทุก
ไงเนาะจะไงเนาะซีมิงจะไงเนาะ
กระเฉดน้ำแถวกรุงเทพอร่อย น่าสีใบออก อะกระฉูดกระเฉดอันนี้มันกระฉูดไม่ใช่ปะ
เห็นไหม เอายุนติกเออ
เฮ้ยพิเศษที่สุดก็
យកបាបចា
อ้าวตกไป
เอ้มันเนี่ยแต่เดือโอเคนะสิบายติ๊กติ๊กชนะตุ้ยตุ้ยแต่เจ้าใส่กันไอ้แล้วแม่มือคลุกเบอร์
ใส่
យកទីអីហើយចា
ใส่
ហឹម
กินไหมคะอืมอืม
ខ្ញុំ ញ៉ាំបាយមួយ ទូកមួយ កូនចានស៊ីដល់ ល្ងាច
เออเดี๋ยวพิมพ์รอนใน ผักซาชนะเดี๋ยวรอนในจะบอก
ให้มันตายไปซะ
อ่า เออตายซะ
ให้ตายกับเหล้าเบียร์ไปเลย ตับมันแข็งก็ค่อยตับ
មិនហៅឌីណាទៅ
ถ้าเด็กพอเยตึกกินใบลังนู้นกำกัดนาเพกเมมสะพจับนายิงกันมาตอเต้ยิงนอ
អ ឺ
มึงจะไปซื้อมานี่อีแคท
มือก็งา
ไป
เดี๋ยวกูนอนแป๊บนึงเด้อมาเรียก
อืม
ไปกินก่อน
อย่าไปคำเด้อมันหนาว
นะ
กลัวก็
อย่าไปคำ
ตัวนี้
มันหนาว
ก็กินแล้วค่อยไป
อ๋อตอนที่เลยมาเมืองใครไปเมืองเหรอปลากินเตาเบิดเนี่ยมันก็ส่วงซื้อดูเส้นนะตัวซีเส้นหออันซีเส้นแน่นอนซอนยังงอนช่วงทุกดอกมันยังงอนคือเคยสว่าง
ไอ้ไหนไม่อันนี้มันจะจับแล้ว
เยอะว่ามันเลยคือ
ก็หนึ่งแบบ
มันเข้าเลย จนคอแห้งเลย
เราซีนังลาบ
สักหน่อยแล้วก็นั่ง
มาแต่ได้
อาชัยเครื่องเสียงอาตนางอยู่ตรง
เอาบอกเครื่องเสียง
อยู่มันนั่นละวันนี้มันสอบอยู่
บอ
อืม
เจอก็ได้โค้ด
ไปซื้อเบียร์มาไทยเอาเด้อ
อืม
ไหนจะติงเบี้ยมัวเส้นเนาะ
อืม
chạy về nó bắt rồi
อามเส้นเวียมบัตรไหน
ฮะ
เจ็บเฮ้ย
ยัง
มันติดขึ้นแล้วบ่หรือบ่ทันได้ติด
บ่ทันเปิดเมือง
บ่ติดดอก
มันเย็นๆเปิดมาติดอ่ะ
เดี๋ยวเจี๊ยเดี๋ยวเจี๊ย
มันต้องเซ็นบอไปซื้อเบียร์มาเซ็นไป
อืม
ไม่แล้ว
อืม
เออซื้อไม่ละ
ยี่ห้อใช้
บ่ไปซื้อโทรศัพท์
ใช่
ก็บอกเนาะแม่ใจร้อนลังวีวือวีวือบอกจอมา
ซัมซุง
แล้วจะมาไอ้ไอ้ไอ้แรกกระติบมั้ย
มาดมมือใช้
เหลือจักบาทเลย
มันดมมันดมมึงใจ
พนมมาดมเหรอฮะ
มือนึง
โอ้สิ่งแบบใส
ที่อยู่รุ่นใครเนาะ
อืมบาทเงินหมด
ต้องผูกแขนแหละไปซื้อเบียร์มาเด้อ
โอ้ยมันอยู่น้ำกันต้องหาปีแล้ว
ใช้ใช้
แคน
แต่ติงเบียร์มือจ้องได้โทรศัพท์อะกระดออุตจิกตุกติดเดี๋ยวก็ถาชัยโพบานนี่เต้ตะเบกตีด
ก็ใหญ่
หกไอ้
คลิกละวิ่ง
โอ้ยก็
ไก่เนาะ
สิเลย
เดินใช่ค่ะ
ไก่ลงไงทาเมื่อคืนเองทานเก็บระบอน้องไงจะยืนรับน้องเนี่ยมาตรีฮันซีนี่อินูทาเดี๋ยวหนูกินก่อนก็ได้เอ้ยกลับก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูไปแช่เองเออบางหลับเด้อนุ่มนุ่มอีพลอยหลับไปตีอีพลอยเบียก็นาแท้ตุกก็แตะอันเตรเออกินค่อยก็จะแต่ก็ได้จบกัน
กระไดสวัง
នោះវាស្វឹងចុះឯនោះ
โอ้สว่างประกาศอายุสว่างอันเด็กเดี๋ยวพบเจอ.